สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ในช่วงที่ Sage หรือว่า Scholar เนี่ยเตรียมอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Global ผมเชื่อว่า HighWizard หลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะเปลี่ยนไปเล่นอาชีพนั้นกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ ว่าของที่มีอยู่ในปัจจุบันในตอนที่เป็น HighWizard นั้น มีชิ้นไหนที่ใช้งานได้และไม่ได้ในตอนที่ทำการเปลี่ยนไปเป็น Scholar ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้าน จูบิโกช็อป ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อป หรือว่า Official Line at แอด จูบิโก นะครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือส่วนของ Equipment ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยมีระบบ Divine Armament เข้ามานะครับ จึงทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่ต้อง craft ของใหม่เลย เวลาที่ทำการเปลี่ยนอาชีพจาก HighWizard ไปเป็น Scholar นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครที่ถือไม้คทาอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งย่อยทิ้งไปนะครับ เพราะก็ยังมีบางคทาครับที่สามารถที่จะเอาไปใช้งานร่วมกันได้ในตอนที่เป็น Scholar โดยเฉพาะสำหรับใครที่ยังไม่บวก สิบห้า นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Ember Flame นะครับ หรือว่า Ether Storm เพราะว่าทั้งสองคาถานี้นะครับมีความสามารถในการ boost damage ธาตุ อีกทั้งก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วย boost damage skill ที่เราจะต้องได้ใช้บ่อยๆในตอนที่เป็น Scholar อย่างเช่น Firebolt ในคาถา Ember Flame นะครับ แล้วก็ Lightning Bolt ใน Ether Storm นั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงก่อนที่ Sage หรือว่า Scholar จะเข้าเนี่ยหากใครที่ขยันลงโหมด ที โอ ซี นะครับและได้กล่องเลือกอาวุธกรอบทองมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งเปิดใช้งานนะครับเอาไว้เปิดใช้งานในตอนที่ Sage หรือว่า Scholar อัปเดตมาแล้ว เราจะได้มีอาวุธพร้อมใช้งานในตอนที่อาชีพเนี่ยอัปเดตเข้ามาแล้วนั่นเองครับ มาดูในส่วนของออฟแมวกันบ้างครับ โดยในตอนที่เป็น HighWizard เนี่ยออฟ Magic ที่จะสามารถสุ่มหาได้จากอาวุธแล้วก็ประดับ สอง ชิ้นนะครับ ก็จะมีความสำคัญ เพราะว่าออฟนี้เนี่ยช่วยลด variable cast time แล้วก็ fixed cast time ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ในตอนที่เราทำการเปลี่ยนเป็น Sage หรือว่า Scholar แล้วนะครับ เราก็แทบจะไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมีค่านี้เอาไว้เยอะมาก เพราะส่วนใหญ่ skill ที่ใช้เนี่ยจะมีค่าร่ายที่ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมีติดเอาไว้บ้างเนี่ยก็ไม่เสียหายอะไรครับ เพราะก็จะมีบาง skill นะครับที่มีค่าร่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ไม่ว่าจะเป็น skill วางพื้นที่ช่วย boost damage ธาตุต่างๆ ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ หรือว่า skill โจมตีหมู่อย่าง Psychic Wave ก็มีค่าร่ายที่ค่อนข้างนานครับ ส่วนใครนะครับที่สงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยจะเลือกเป็นออฟอะไรดีนะครับ แน่นอนนะครับว่าก็จะต้องเป็น Magic Damage ครับ ที่ช่วยบวกทั้งในส่วนของ M Damage แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ซึ่ง option นี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งตอนที่เป็น HighWizard แล้วก็ตอนที่เปลี่ยนเป็น Scholar ครับ ต่อกันที่ส่วนของการ์ดนะครับ เริ่มต้นที่การ์ดใส่อาวุธ หากเรานะครับทำการเปลี่ยนจาก HighWizard เป็น Scholar เนี่ย พวกการ์ดโจมตีต่างๆ ตามธาตุเผ่าขนาดได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราจะยังคงสามารถใช้งานได้ทั้งสิ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พวกการ์ดที่มีความสามารถลดค่า variable cast time หรือว่า fixed cast time อย่างอาวุธเนี่ยก็จะมี Ancient Stoop นะครับ ก็อาจจะน่าสนใจน้อยลงนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็น Scholar แต่การ์ดที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็น Dark Peace ครับ ที่มีความสามารถในการบวก M Damage แต่ว่าก็จะต้องทำการ Awake ไปอย่างน้อยที่ขั้นสองนะครับ เพื่อที่ Damage เนี่ยจะได้สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่หากใครนะครับอยากเน้นปั่นป่วนศัตรูให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น การ Awake ไปที่ขั้นสามเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวละครับ ในส่วนของประดับกันบ้างครับ หากใครที่ทำ Weight แล้วก็ Greatest General เอาไว้เนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ในตอนที่เป็น Scholar นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการ์ดที่จะต้องทำเพิ่มอีกหนึ่งใบครับ นั่นก็คือโฮลองนั่นเอง โดยความที่ Scholar เนี่ยไม่มีความสามารถในการขุดหาศัตรูที่หายตัวอยู่นะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการ์ดใบนี้เนี่ยมาใช้งานเพิ่มเติม ซึ่งหากใครนะครับไม่อยากจะใส่การ์ดใบนี้แล้ว damage หายไปเปล่าๆ ก็สามารถที่จะ Awake สาม ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ส่วนการ์ดที่ HighWizard ชอบใช้กันอีกหนึ่งใบอย่าง Mimic ที่มีความสามารถในการลดค่า Variable Cast Time ลงเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ถูกหยิบมาใช้งานในตอนที่เป็น Scholar แต่ถามว่าสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ไหม ก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ครับ แต่ว่า Damage เนี่ยก็อาจจะไม่สู้ Weight หรือว่า Greatest General แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องย่อยทิ้งนะครับ เพราะว่าในอนาคตหากอาชีพ Warlock มา แล้วเราต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น HighWizard อีกครั้งเนี่ยจะได้มีการ์ดใบนี้เอาไว้ใช้งานครับ สุดท้ายกับส่วนหมวกนะครับ ผมเชื่อว่า HighWizard หลายๆคนเนี่ยก็คงจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการลดค่าร่ายลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dark Illusion นะครับที่มีความสามารถทั้งในส่วนของการลดค่า Fixed Cast Time แล้วก็ Variable Cast Time หรือว่าจะเป็นการ์ดที่หาง่ายขึ้นมาหน่อยอย่าง Elder Willow นะครับ ก็มีความสามารถในการลด Variable Cast Time ด้วยเช่นเดียวกัน แต่พอเปลี่ยนมาเป็น Scholar แล้วนะครับ การ์ดทั้งสองใบนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าใช้งานสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใส่เป็นการ์ดที่เน้น damage มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นแชมป์หรือว่าหนูท่อ ไม่ก็ฟาโลปอมเป็นต้นครับ มาต่อกันที่ระบบเฟืองนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่หลายๆคนเนี่ยเป็นกังวลกันว่าตอนที่ย้ายจาก HighWizard ไปเป็น Scholar นั้น จะมีเฟืองไหนที่ยังพอใช้งานร่วมกันได้อยู่นะครับ ก็จะมีพวก Firebolt Cobalt แล้วก็ Lightning Bolt Bolt Protocol นะครับที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ กรณีที่ใครจะย้ายไปเล่น Scholar สาย Triple Bolt อีกทั้งนะครับพวก option ทั่วไปอย่างเช่น Bloodthirst Cold Blood หรือว่า Call Overload เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้งานร่วมกันได้ โดยเฉพาะ Bloodthirst เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับด้วยความที่ Sage หรือว่า Scholar เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำ one hit one kill นะครับ การที่มีเฟือง Bloodthirst เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะช่วยทำให้การ one hit one kill นั้นเป็นไปได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับ อย่างตอนที่เป็น HighWizard เนี่ยดันเนลหรือว่ากวางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญครับ ยิ่งสำหรับใครนะครับที่ Awake สามมาแล้วเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าก็จะมีความสามารถในเรื่องของการลดค่า Fixed Cast Variable Cast แล้วก็ลด Global Cooldown ลงได้ แต่ว่าในตอนที่เปลี่ยนไปเป็น Scholar แล้วนะครับในส่วนของค่าไล่เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ว่าในส่วนของการลด Global Cooldown เนี่ยก็ยังสำคัญอยู่ทั้งนี้นะครับหากใครที่รู้สึกว่า Scholar เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ค่อนข้างที่จะแย่ ก็อาจจะเอาดันเนลเนี่ยไปช่วยในเรื่องของการเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงความสามารถในตอนที่ Awake สาม นะครับ อย่างการเพิ่ม damage อย่างต่อเนื่องให้กับทั้งตัวเราเอง แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ย ส่วนนี้ก็ยังคงสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้อยู่นะครับ แต่สัตว์เลี้ยงที่จะมีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นในตอนที่เราทำการเปลี่ยนเป็น Scholar เนี่ยนั่นก็คือ Andasha Type Alpha นั่นเองครับ โดยความสามารถในช่วงของการ Awake สาม นะครับ นั่นก็คือเมื่อเราทำการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยว ซึ่ง skill ส่วนใหญ่ของ Scholar เนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการแนบ Shadow Damage นะครับที่เป็น damage กายภาพธาตุ Shadow เนี่ยไปทำการโจมตีศัตรูด้วยเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกัน ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้การสร้างความเสียหายของเราในแต่ละครั้งนั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้แล้วนะครับพวกสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นธาตุน้ำลมหรือว่าไฟเนี่ยก็จะยิ่งมีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับด้วยความที่ Scholar เนี่ยมีความสามารถในการวางพื้นธาตุที่จะทำให้ผู้ที่เหยียบอยู่นะครับสามารถสร้างความเสียหายด้วยธาตุนั้นๆเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเราวางพื้นไฟนะครับ Fire Lord เนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายเลยนะครับกับสัตว์เลี้ยงในระดับ A ที่ HighWizard ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเลือกใช้กันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ Fire Spirit กับ Abyss Witch โดยสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนี้นะครับในแง่ของการสร้างความเสียหายเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับหากเทียบกับสัตว์เลี้ยง A ตัวอื่นๆแต่ก็จะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการ boost damage ธาตุทำให้ HighWizard อย่างเรานะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วยธาตุนั้นๆเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งหลังจากที่ทำการเปลี่ยนไปเป็น Scholar เนี่ยก็จะยังคงพึ่งพาความสามารถนี้ได้อยู่ แต่ก็จะมีข้อแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือนอกจากสัตว์เลี้ยงเหล่านี้จะสามารถ boost damage ให้กับเราได้แล้ว ตัวของเราเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ได้อีกด้วย สุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงสาย boost damage ยอดนิยมอย่าง Squidget ก็ยังคงสามารถเอาไปใช้งานได้ทั้งในตอนที่เป็น HighWizard แล้วก็ Scholar ครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงระบบใหม่ๆ อย่างเช่นระบบ Imprint กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ Imprint ชิ้นแรกเลย นั่นก็คือในส่วนของ Imprint อาชีพนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัพเลเวล Imprint ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าในตอนที่ Sage หรือว่า Scholar มาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการโยกย้ายเลเวลนะครับ โดยจะใช้ไอเทมที่มีความสามารถในการที่จะโยกเลเวลโดยมีราคาอยู่ที่ สามร้อย แมวนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในตอนที่ Sage หรือว่า Scholar เข้าเนี่ยเราก็จะต้องมี Imprint ประจำอาชีพอย่างน้อย หนึ่ง ชิ้นนะครับที่เลเวลหนึ่งจึงจะสามารถเริ่มโยกย้ายได้ ต่อมานะครับในส่วนของ Imprint ทั่วไปเนี่ยผมก็จะยังคงใช้แบบเดิมเลยครับ เริ่มต้นกันที่ Imprint ชิ้นแรกนะครับ นั่นก็คือ Chosen One ที่มีความสามารถในการสุ่มมอบ buff ต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวละครหลักของเรา ซึ่ง Imprint นี้เนี่ยในระดับสีทองนะครับไม่ว่าเราจะได้ buff อะไรมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับเราทั้งสิ้นนะครับก็จะไม่ได้มีในส่วนของ debuff หรือว่า buff ที่เป็นด้านลบให้กับตัวเราเลย Imprint ชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือ Soul Harvest โดยสำหรับ Imprint ชิ้นนี้นะครับจะมีความสามารถในการลด Global Cooldown ของเราลง แล้วก็เพิ่ม Magic Damage ให้กับเราอีกด้วย หากเรานะครับสามารถที่จะจัดการกับเป้าหมายได้ Imprint อีกหนึ่งชิ้นนะครับอย่าง Endless Nightmare เองเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ มีความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้นหากทำการเคลื่อนที่นะครับ อีกทั้งหากเรา Awake ไปในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีความสามารถในการลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้อีกด้วยครับ สุดท้ายเลยนะครับ เราจะใส่แต่ Imprint ที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็จะต้องมี Imprint ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีขึ้นด้วย โดยผมนะครับก็จะเลือกใช้เป็น Surging Protection นะครับ เป็น Imprint ที่มีความสามารถในการที่จะสร้างโล่ป้องกันที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้ดีในระดับหนึ่งให้กับเรานะครับ อีกทั้งหากตัวโล่แตกเนี่ยก็ยังจะทำการสร้างความเสียหายเวทให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบได้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราก็จะมี damage เวทที่เยอะอยู่แล้วนะครับ จึงทำให้ตัวโล่นี้เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อกันที่ส่วนของขนนกครับ แน่นอนแล้วครับว่าก็จะต้องเป็นขนนกที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวท โดยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Scholar เนี่ยแทบจะไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเลย ถ้าไม่เล่นสาย Void Bolt หรือว่าสาย Psychic Wave ซึ่งสองสายนี้นะครับก็ไม่ใช่สายยอดนิยมของ Scholar ด้วย ซึ่งหากใครนะครับจะเล่นสายยอดนิยมอย่างเช่นสาย Triple Bolt หรือว่าสาย Auto Spell นะครับก็จะต้องมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ซึ่งหากเทียบกับ HighWizard แล้วนะครับก็จะมี skill ที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ อีกทั้งนะครับก็ยังมี Passive Skill ที่ช่วย Boost เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ช่วยเพิ่ม Counter Damage ได้สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่สำหรับ Scholar แล้วก็จะมีแต่ในส่วนของ Passive Skill ที่ช่วย Boost Damage แล้วก็ลดเกราะของศัตรูลงเท่านั้น แต่จะไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ ดังนั้นนะครับพวกขนนกที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทเนี่ยจึงจำเป็นมากๆสำหรับ Scholar ครับทีนี้นะครับสำหรับขนนกม่วงเนี่ยหากเปลี่ยนเป็น Scholar แล้วก็อาจจะเน้นใช้แค่ในส่วนของขนนกที่ช่วยบวกในส่วนของค่า Int ก็ได้ โดยจะต้องถอดขนนกที่บวกในส่วนของค่า Dex ออก เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วตอนเป็น Scholar ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนของรูปปั้นนั่นเองครับ รูปปั้นที่หนึ่ง รูปปั้นที่สอง แล้วก็รูปปั้นที่สาม ช่องที่สามนะครับ ทุกช่องนะครับจะมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะทั้งสิ้นเลย รวมไปถึงรูปปั้นที่ห้า ซึ่งเป็นรูปปั้นทองเองเนี่ยก็มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะโดยเช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของรูปปั้นอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกอัพได้ตามต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นรูปปั้นที่หกที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับ monster ตามธาตุเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเป็นขนาดกลางนะครับสำหรับเน้นในเรื่องของการฟาร์มหรือว่า พี วี พี รวมไปถึงขนาดใหญ่นะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเน้นล่าบอสเป็นต้น สุดท้ายนะครับก็คือรูปปั้นที่มีความสามารถในการ boost damage ธาตุครับเราอาจจะเลือกอัพในตอนที่ Scholar มาก็ได้นะครับโดยหากเรานะครับสุ่มได้เฟืองแดง boost protocol ของธาตุไหนมาเนี่ยเราก็อาจจะเน้นอัพธาตุนั้นเป็นพิเศษเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยทำให้เหล่า HighWizard ที่มีแผนจะเปลี่ยนเป็น Scholar เนี่ยได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันทันก่อนที่อาชีพเนี่ยจะอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งหากใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ